ทอดกรอบนอกนุ่มในนะครับ ร้านเฟรนช์ฟราย KK เฟรนช์ฟรายชีสไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงนะครับจอดที่เมืองนี้ละมามาพี่น้องมา <laughs> เฟรนช์ฟรายทอดกรอบนอกนุ่มในครับ เฟรนช์ฟรายทอดนะครับ เฟรนช์ฟรายทอดกรอบนอกนุ่มในครับ เฟรนช์ฟรายทอดนะครับกรอบนอกนุ่มในครับ เฟรนช์ฟรายทอดมันทุกเม็ดนะครับ ร้านเฟรนช์ฟรายทอด กรอบนอกนุ่มในนะครับ ร้าน KK เฟรนช์ฟรายชีส ชีสเยิ้มๆ25 บาท ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ วันนี้หมดแล้วครับ วันนี้หมดแล้วนะครับแม่ค้าครับ คุณแม่ค้าครับ ลูกค้า
หมดแล้วค่ะ
เยอะ
อุ้ยเสียดาย
โอ้ ขอบคุณครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับขอบคุณครับ โอ้โหปิดร้านแล้วนะครับลูกค้ายังมาถามหาอยู่นะครับแม่ค้าว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว
มันทอดก็มีนะครับ
มันทอดก็เขย่าได้
เนี่ยบ้านมันทอดอยู่ข้างๆครับ มันฝรั่งหมดแล้วครับ มันทอดครับ ร้าน KK เฟรนช์ฟรายชีสชีสเยิ้มๆ25 บาทนะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนนะครับ วันนี้หมดแล้วนะครับปิดร้านแล้วนะครับ ขอให้ FC ร้าน KK เฟรนช์ฟรายชีสชีสเยิ้มๆ25 บาท จงประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะครับที่มาอุดหนุนครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามช่อง kaison Channel ด้วยนะครับ ปิดร้านครับ สวัสดีครับ ชีสก็หมดครับแม่ค้าขายดีมาก เขย่ากระปุกเกือบแตกครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ